สวัสดีครับ ข้อสอบคณิตศาสตร์ป .6 ข้อสอบ TEDET ปี พ.ศ. 2556 ในส่วนข้อสอบระดับง่าย เราจะเริ่มต้นที่ข้อที่ 1 นะครับ ข้อใดเป็นผลลัพธ์น้อยที่สุดนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตดูนะตัวตั้งกับตัวหารนะครับ ตัวตั้งตัวนี้กับตัวหารนี้นะครับ จะเห็นว่าตัวตั้งมากกว่าตัวหาร แสดงว่าได้1ครับ เกิน1นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ เกิน1นะ แต่ตัวนี้ตัวตั้งน้อยกว่าตัวหารนะครับ แสดงว่าน้อยกว่า1ครับ น้อยกว่า1นะครับตัวนี้ก็ 2.5 มันน้อยกว่า 3 แสดงว่าน้อยกว่า 1 ตัวนี้ 12 จุดนะ12 กับ8นะตัวตั้งน้อยกว่าตัวหารนะครับ ก็แสดงว่าได้ 1 กว่านะครับ ดังนั้นตัวที่นะครับเราน่าจะตัดได้ทันทีเลยนะครับ ก็คือ 1 2 4 เพราะว่ามันเกิน1นะแต่ว่า 5 กับ 3 เนี่ยนะครับ มันน้อยกว่า1นะครับ มันน้อยกว่า 1 ทีนี้เพื่อให้มันเปรียบเทียบกันได้ก็เอา 2 ไปคูณตัวนี้นะครับ 2 ไปคูณตัวนี้ข้างบนข้างล่างมันก็จะได้ 2.52 หารด้วย 6เป็น 2 จุดเท่าไหร่ครับ 2.52 คูณ 2 เข้าไปได้ 5.04 3 ตัวนี้คูณ 2 เข้าไปได้ 6 นะครับมันจะเปรียบเทียบกันได้ละ มันก็จะเป็น 5 หารด้วย 6 ก็คือตัวนี้กับ 5.04 หารด้วย 6 ตัวหารเหมือนกันแต่ตัวตั้งตัวนี้มากกว่าครับ มากกว่านิดเดียวเอง 0.04 นะครับ ดังนั้นนะครับเขาถามว่าผลลัพธ์น้อยที่สุดก็ต้องเป็นข้อ 5 ครับข้อ 5 จะน้อยที่สุดนะครับ ซึ่งถ้าคำนวณจริงๆก็จะได้เท่าไหร่ครับ 0.83 นะครับ แต่ว่าเวลาเราทำในข้อสอบเนี่ยนะครับ เราคงจะไม่จำเป็นจะต้องคำนวณหาขนาดนี้นะครับ แต่ว่าสามารถเปรียบเทียบได้ว่านะครับใน 5 ข้อเนี่ยนะครับ 3 ข้อเนี่ยตัดทิ้งก่อนเลยเพราะนะตัวเศษตัวตั้งมากกว่าตัวหารนะครับ ดังนั้นมันเกิน1นะครับ แต่ตัวนี้ตัวตั้งน้อยกว่าตัวหารนะครับ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวหาร แล้วก็ใกล้เคียงกันด้วยนะครับ เพราะตัวนี้คือ 2.5 นะครับ 2.52 คูณ 2 เข้าไปก็จะได้ 5.04 มากกว่าตัวนี้เล็กน้อยนะครับ แล้วก็หารด้วย 6 เหมือนกัน ดังนั้นนะคำตอบก็คือข้อ 5 ครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องข้อ 5 ตอบ 5ข้อ 1 ตอบ 5 ครับ ทีนี้มาดูข้อที่ 2 ครับ ข้อที่ 2 นะครับ เมื่อเรียงลำดับจำนวนจากกรอบข้างล่างจากน้อยไปหามากและนำตัวเลขในวงกลมแต่ละจำนวนมาเรียงตามเป็นจำนวน 3 หลักได้จำนวนใดนะครับตัวอย่างเช่นถ้าหากคิดว่านะ3น้อยกว่า 2 น้อยกว่า 1 ก็จะตอบ 3 2 1 นะครับทีนี้ เราก็มาดูครับ ตัวนี้นะครับ ยกลงมาก่อน แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น 41 ส่วน 100 นะ 41 ส่วน 100 นะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบกันนะครับ ตัวนี้ก็คูณ 20 เข้าไปนะ ทั้งข้างบนข้างล่าง 2 คูณ 20 ได้ 40 5 คูณ 20 ได้ 100 นะครับ เราก็จะได้ว่า 40 ส่วน 100แน่นอนครับ 41 มันต้องมากกว่า 41 ส่วน 100 มันต้องมากกว่า 40 ส่วน 100 ทีนี้ 3 กับ 8 ละ 3 กับ 8 เนี่ยนะครับ จะคูณเข้าไป 100 ก็ไม่ได้นะครับ แต่ว่าสังเกตดูนะครับว่า ถ้านะครับ 8 เนี่ยนะครับ8เนี่ยไปหาร 3 นะครับ ถ้า 8 4 32 นะครับ มันจะต้องเป็น 3.2 นะครับ 8 4 นะครับ มันจะต้องเป็น 3.2 นะครับ 8 4 32 อันนี้เป็น 3 เฉยๆนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าหารนำ8ไปหาร 3 มันจะต้องได้ไม่ถึง 4 นะครับ ไม่ถึง 4 มันก็จะได้ 0.3 กว่าๆนะครับ 0.3 กว่าๆก็คือประมาณ 30 ส่วนด้วย 100 นะ 30 กว่าๆนะครับ ไม่ถึง 40 แน่นอนนะ ตัวนี้มีค่าน้อยที่สุดครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า8 ไปหาร 3 เนี่ยนะครับ 8 3 24 8 4 32 นะครับดังนั้นนะครับ ตัวนี้ 3 เฉยๆก็นะครับต้องน้อยกว่า 3 นะครับ ค่าที่ได้ ดังนั้นตัวนี้ก็จะได้ประมาณสัก 3 กว่าๆนะครับ ส่วนด้วย 100 ดังนั้นนะครับ ต่อให้มันเป็น 39 ก็ยังน้อยกว่า 40 ส่วน 100 นะครับ ดังนั้นค่าที่น้อยที่สุดก็คือตัวนี้ครับ 3 นะครับ รองลงมาก็คือ 1 แล้วก็ 2 ดังนั้นเราจะได้ว่า 3 น้อยกว่า 1 น้อยกว่า 2 จำนวนที่ว่าก็คือ 3 1 2 นะครับใกล้กับโจทย์เลย <laughs> สลับกันนิดนึงนะสรุปก็คือ 3 1 2 ครับ ทีนี้มาดูข้อที่ 3 มีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาว .07 นะ 0.7 และกว้าง 0.5 แบ่งเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีพื้นที่ 0.01 เมตรลูกบาศก์เมตรนะครับอันนี้ก็คือ 0.7 เมตร แล้วก็กว้าง 0.5 เมตร ต้องการแบ่งเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสพื้นที่ 0.01 ลูกบาศก์เมตรได้ทั้งหมดกี่รูปนะครับ ทีนี้เราปรับนะครับ เราปรับให้เป็นเซนติเมตรก่อนนะครับจาก 0.7 เมตรนะครับ ก็จะเป็น 70 เซนติเมตร แล้วก็กว้าง 50 เซน ทีนี้แบ่งเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่าไหร่ก็ 0.01 ลูกบาศก์เมตรใช่ไหมครับ เราก็ลองปรับให้เป็นเซนก็เอา100ไปคูณครับ เอา100ไปคูณนะครับ100คูณด้วย100นะ เพราะกว้างคูณยาวนะครับกว้างก็100 เซน ยาวก็100เซนนะครับ ทีนี้ตัวนี้นะครับตัดกับ100พอดีเลยนะครับทศนิยม2ตำแหน่งนะครับก็จะเหลืออยู่100ตารางเซนติเมตร100ตารางเซนติเมตรนะครับถ้าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันก็ต้องเป็น110คูณ10ครับ กว้าง10ยาว10นะครับ นะครับดังนั้นก็เป็น10คูณ10ทีนี้ยาว70เซนกว้าง50เซนดังนั้นตัวนี้ก็จะแบ่งได้7กับได้5นะครับด้านยาวแบ่งได้7ส่วนด้านกว้างแบ่งได้5ส่วน7คูณ5ได้35ดังนั้นเราจะได้35รูปเป็นคำตอบข้อที่3ครับทีนี้มาดูข้อที่4ครับ เขาถามว่าจงหาผลบวกของจำนวนสันและจำนวนจุดยอดของปริซึมฐาน10เหลี่ยมนะครับ ตัวจุดยอดล่ะนะครับจุดยอดก็จะมี2ด้านนะด้านนี้กับด้านนี้ นะแต่ละ ด้านก็จะมีอยู่10นะครับ10คูณ2ก็ได้20จุดยอดได้20นะครับ เพราะว่าเป็นปริซึมฐาน10เหลี่ยมนะครับมี2ด้านด้านหน้าด้านนี้นะครับก็เอา10คูณ2ได้20สันล่ะนะครับสันก็จะแบ่งเป็น3ส่วนนะครับส่วนด้านนี้ก็คือมีสันอยู่10นะครับเพราะว่าเป็นปริซึมฐาน10เหลี่ยมนะนี่ก็คือ10ด้านฝั่งนี้ก็คือ10นะครับและตรงกลางอีก10นะครับดังนั้นนะครับเป็น10คูณ3ได้30 20บวก30ได้50คำตอบก็คือผลบวกของจำนวนสันและจุดยอดของปริซึมฐาน10เหลี่ยมก็เท่ากับ50ครับเป็นคำตอบข้อ4ทีนี้มาดูข้อที่5นะครับ เป็นข้อจำกัดของส่วนสูงในการเล่น เครื่องเล่นในสวนสนุก มีให้ความสูงมาพ่อแม่ฉันน้องนะครับ175 162 130 120จงหาว่าใครเล่นเครื่องเล่นได้มากที่สุดแล้วจะเล่นได้กี่ชนิดนะครับ ทีนี้นะครับรถไฟบอกว่าสูงตั้งแต่90เซนขึ้นไปก็อันนี้ก็คือเล่นได้ทุกคนนะเพราะทุกคนเกิน90นะครับ2นะช้างบิน90ขึ้นไปแต่น้อยกว่า130นะครับน้อยกว่า130ดังนั้นนะครับช้างบินเนี่ยจะ มีคนเล่นได้ก็คือน้องครับเพราะว่า ตัวฉันเองก็130นะครับก็เล่นไม่ได้นะครับ ทีนี้มาดูรถบัมรถบัมเนี่ยนะครับ120เซนขึ้นไปก็เล่นได้ทุกคนครับเพราะทุกคนนะครับมี120นะสูงกว่า120รถคุณหนูนะครับรถคุณหนูล่ะ รถคุณหนูก็สูงตั้งแต่90เซนแต่น้อยกว่า130นะครับดังนั้นน้องเล่นได้คนเดียวครับ ถัดมาบูมเมอแรง140ขึ้นไป140ขึ้นไปก็เล่นได้เฉพาะพ่อกับแม่ครับ บูมเมอแรงเล่นได้เฉพาะพ่อกับแม่ไวกิ้งนะครับไวกิ้ง120ขึ้นไป นะสูงตั้งแต่ 120 ขึ้นไปก็เล่นได้ทุกคนนะไวกิ้งนะครับไวกิ้งเล่นได้ทุกคน ตัวนี้ตั้งแต่ 110 ขึ้นไปก็เล่นได้ทุกคนเช่นเดียวกัน นะครับ แทมโพลีนก็เช่นเดียวกัน 120 นะครับขึ้นไปดังนั้นนะครับ ทุกคนจะเล่นได้นะครับแต่ละคนจะเล่นได้พ่อเล่นได้ 6 ชนิด แม่เล่นได้ 6 ชนิดแล้วก็ ฉันนะครับเล่นได้ 5 ชนิด แล้วก็อะไรครับ ส่วน น้องนะครับเล่นได้ 7 ชนิดนะส่วนน้องเล่นได้ 7 ชนิด ดังนั้นนะครับมากที่สุดนะครับมากสุดก็คือ 7 ชนิดตอบ 7 ครับ มาดูข้อที่ 6 เกิดไฟไหม้ป่าในบริเวณพื้นที่ป่า เป็นบริเวณ 2 ตารางกิโลเมตรจงหาว่าพื้นที่ที่เกิดไฟป่าเป็นกี่เท่าของพื้นที่ศูนย์การค้า รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้าน ยาวที่มีด้านยาว100,000 เมตรครับ ทีนี้เราก็มาเปลี่ยนหน่วยนะ1,000 เมตรก็คือ 1 กิโลเมตร พื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็1คูณ1ก็เป็น 1 ตารางกิโลเมตรไฟไหม้ป่าไป 2 ตารางกิโลเมตรก็เป็น 2 เท่าครับ ไฟป่าก็จะเป็น 2 เท่าก็คือเอา 2 หารด้วย 1 ได้ 1 2 นะครับดังนั้นนะครับเป็นกี่เท่าก็ 2 เท่าตอบข้อ 6 ครับตอบ 2 ทีนี้มาดูนะ ข้อที่ 7 ครับ ขายรถจักรยานที่มีรถจักรยาน 2 ล้อกับ 3 ล้อทั้งหมด 50 คัน ถ้ามีจำนวนล้อทั้งหมด 122 ล้อจะมีจักรยาน 3 ล้อกี่คันนะครับ 2 ล้อให้เท่ากับ A คันนะครับ 3 ล้อเท่ากับ B คันนะครับเรารู้ว่านะครับ 2 ชนิดรวมกันได้ 50 ก็เป็น A บวกด้วย B เท่ากับ 50 ทีนี้จำนวนล้อล่ะนะครับ2 ล้อมี A คันก็นะครับจำนวนล้อก็คือ 2 คูณด้วย A ครับ 3 ล้อมี B คันก็ 3 คูณด้วย B นะครับ 2A บวก 3B เท่ากับ 122 นะครับก็คือจำนวนล้อทั้งหมด ทีนี้นะครับเราจะทำไงให้มันหายไปเพราะเราอยากจะได้รู้แค่เฉพาะ 3 ล้อนะครับเราก็จะเห็นว่าตัวนี้มี A B A บวก B เท่ากับ 50 แล้วเราก็มี 2A นะครับจะขจัด 2A ก็เอา 2 ไปคูณ สมการที่ 1 นะครับเอา 2 ไปคูณข้างบน 2 คูณเข้าไปทั้งหมดก็จะได้ 2A บวกด้วย 2B บวกเท่ากับ 50 นะ50 คูณ 2 ก็คือ 101 นะครับก็จะเป็น 2A บวก 2B เท่ากับ 100 นะครับทีนี้นะตัวนี้ขจัดได้แล้วนะ 2A กับ 2A ก็เอาตัวนี้ตั้งนะครับแล้วลบด้วยตัวนี้นะครับเพราะว่า ตัวนี้ลบตั้งลบด้วยตัวนี้ก็จะตัวนี้หารกันส่วนตัวนี้จะเหลือแค่ b ครับตัวนี้เหลือแค่ b เพราะว่า 3b ลบ 2b ก็เหลือ b เดียวนะครับส่วนข้างล่างนะข้างหลัง ก็จะเป็น122นะครับ122ลบด้วย101ก็เหลือ22ดังนั้นเราก็จะได้คำตอบว่า b ก็คือรถจักรยาน3ล้อนะมีอยู่22คันนะครับจักรยาน3ล้อมีอยู่22คันเป็นคำตอบข้อที่7นะครับ ทีนี้มาดูข้อที่8นะครับ ข้อที่8ผลลัพธ์มากที่สุดเมื่อกี้น้อยที่สุดนะ มากที่สุดล่ะนะครับเรามาดูก่อนนะ ตัวนี้นะฮะ4หารด้วย5นะ ตัวนี้ล่ะนะครับ เป็น3ส่วน4หารด้วย6นะครับ จะเห็นว่านะครับ3ตัวนี้กับ6เนี่ยตัดกันได้นะครับเอา3มาตัดนะครับตัวนี้ก็จะเหลือ2นะครับ2ตัวนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ1ส่วน8นะ2ตัวนี้ก็คือถ้าหาร2ก็เท่ากับคูณด้วย1ส่วน2 2ตัวนี้คูณกับ4ก็จะเป็น8นะครับดังนั้นนะครับสุดท้ายมันจะเหลือ1ส่วน8 1ส่วน8เท่ากับเท่าไหร่ครับโอ้ประมาณสัก 0.1 นะครับแต่ตัวนี้4หารด้วย5เนี่ย4หารด้วย5นะครับ หรือ4ส่วน5เนี่ยนะครับถ้าเราปรับให้เป็นฐานเป็น10นะครับก็จะได้เอา2เข้าไปคูณนะครับก็จะได้เท่าไหร่8ส่วน10นะครับหรือ 0.8 นะครับมานะครับ คูณ2เข้าไปนะครับ4คูณ2ได้8 5คูณ2ได้10 8ส่วน10ก็คือ 0.8 นะครับ ซึ่งตัวนี้แน่นอนครับ 0.8 มากกว่า 0.1 แน่ๆนะครับเพราะว่าอันนี้1ส่วน8นะครับ ทีนี้ตัวถัดมาข้อ3ข้อ3จะเห็นว่า3ตัดได้ครับ9กับ6ครับ9กับ6ตัวนี้ตัดเหลือ3ตัวนี้ตัดเหลือ2นะครับตัวนี้นะครับก็จะได้3ส่วนด้วย14นะฮะ7คูณ2ตัวนี้ได้14 3หารด้วย14นะครับ แน่นอนครับ มันต้องได้ประมาณ 0.2 นะ 0.2 นะครับไม่จำเป็นต้องคำนวณเป๊ะๆนะครับเราต้องการ ผลลัพธ์มากที่สุดก็เอาแค่1ตำแหน่งนะครับ 0.2 ตัวนี้ได้ 0.8 นะ ส่วนนี้ได้ 0.1 นะครับทีนี้มาดูข้อที่4ข้อที่4ตัวนี้1 3ส่วน5ก็คือ1ตัวนี้จำนวนเต็มก็คือ5ส่วน5ใช่ไหม5ส่วน5ก็เอา5บวก3จะได้8นะครับดังนั้นนะครับมันก็คือ8ส่วน5 8ตัดกับ4นะครับเหลือ2นะครับเหลือ2ดังนั้นนะครับ2ส่วน5ตัวนี้จะได้2ส่วน5 2ส่วน5ปรับเป็น ส่วน 10 นะครับ ก็เอา 2 คูณเข้าไปนะ2ส่วน5คูณ2ได้2 2คูณ2ได้4 5คูณ2ได้10 4ส่วน 10 ก็คือ 0.4 นะครับ ซึ่งน้อยกว่า 1 อยู่นะครับเพราะน้อยกว่าจุด 0.8 ตัวถัดมาครับตัวนี้จะเห็นว่านะครับ4ตัวนี้กับตัวนี้ตัดกันได้ครับ4ตัวนี้กับตัวนี้ตัดกันได้นะมันก็จะเหลือ3ส่วน5นะฮะ3ส่วน5 3ส่วน5จะทำให้เป็น ส่วน 10 ก็เอา 2 ไปคูณครับ3คูณ2ได้6 5คูณ2ได้10 ก็ 0.6 นะครับดังนั้นนะตัวเลขเยอะสุดก็คือผลลัพธ์เยอะมากสุดก็คือข้อที่ 1 ครับ 0.8 นะได้ 0.8 คำตอบตอบข้อ 1 ครับเป็นคำตอบข้อที่ 8 นะครับข้อที่ 8 ทีนี้มาดูข้อที่ 9 รูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีความกว้างยาวกว้างสูงเป็น 2 3 4 เมตรนะครับ ยาวกว้างสูงนะครับสูงคือ 4 เมตร นะครับความยาวก็คือ 2 ความกว้างก็คือ 3 นะครับ ก็คือ 2 3 แล้วก็ 4 สูงขึ้นไป มีพื้นที่ผิว A ตารางกิโล A ตารางเมตร และมีปริมาตร B ลูกบาศก์เมตร จงหา A บวก B นะครับเอาผิวก่อนนะเอาผิวก่อนนะครับผิวเนี่ยก็คือผิวบริเวณรอบๆนะครับแล้วก็บวกบนล่างด้วยนะครับผิวบริเวณรอบๆนะฮะมีเท่าไหร่ก็นะครับอันนี้ 3 อันนี้ 2 ฝั่งนี้ก็ 2 ฝั่งนี้ก็ 3 ดังนั้น เราเอา3บวก2ได้ 5 ครับ คูณ 2 ก็ได้เป็น 10 นะครับ 10 คูณเท่าไหร่ครับคูณ 4 ก็จะได้ 40 นะคูณ 4 ก็คือตัวนี้สูง 4 เมตรนะครับ นะครับ10คูณ4ก็ได้ 40 นะครับ เราได้ 40 แล้วเฉพาะด้านข้าง <laughs> ด้านบนล่ะนะครับด้านบนเนี่ยนะครับ2คูณ3ได้ 6 ครับ มีข้างบนกับข้างล่างก็คูณ 2 ก็เป็น 12 นะครับเพราะว่าข้างบนก็ 6 ข้างล่างก็ 6 6 บวก 6 ได้ 12 ดังนั้นพื้นที่ผิวก็เป็น 40 บวก 12 ได้ 52 นะครับได้ 52 ตารางเมตรนะทีนี้ปริมาตรหาง่ายหน่อยนะ ปริมาตรหาง่ายหน่อยเพราะอะไรเอาตัวนี้นะ2เอา3คูณ2คูณ4ได้เลยนะ3คูณ2ได้6 6 4 24นะครับปริมาตรก็ได้ 24 ลูกบาศก์เมตรนะครับทีนี้เราทำไงเราก็เอานะครับเขาถาม a บวก b a ก็คือ 52 b ก็คือ 24 52บวก24 ได้ 76 คำตอบข้อ 9 ก็คือ 76 ครับ มาดูข้อที่ 10 ข้อที่ 10 เนี่ย ผมก็คิดว่า มัน มันสามารถตัดข้อ 2 นะครับตัดข้อ 2 ตัดข้อ 4 ข้อ 5 ได้ทันที ปริซึมสามเหลี่ยมตัวนี้ไม่ใช่แน่ๆนะปริมิตสามเหลี่ยมก็ไม่ใช่นะไม่ใช่ปริมิตฐานสี่เหลี่ยมก็ไม่ใช่อีกดังนั้นตัด 2 4 ได้นะครับเหลือ 1 กับ 3 นะครับ1บอกว่าสี่เหลี่ยมคางหมูมันเป็นแค่ด้านเดียวอะที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ด้านอื่นมันมองไม่เห็นนะ <laughs> ด้านอื่นมองไม่เห็นเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมอันนี้ได้ใช่ครับแต่ว่าเป็นสี่เหลี่ยมลักษณะสี่เหลี่ยมคางหมูนะคำตอบตอบข้อ 3 นะครับข้อ 10 ตอบ 3 ครับ ก็คือข้อสอบ อย่างง่ายนะครับในข้อสอบ TEDET ปีพ.ศ. 2556 ในส่วนข้อสอบแบบง่ายขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ